มาโอกาสเที่ยวหัวหินทั้งทีนะผมบอกว่าที่นี่สถานีรถไฟหัวหิน ทุกคนถ้าพูดแล้วก็ต้องรู้จักเพราะว่าคงไม่มีสถานีอื่นนะที่อยู่ตรงนี้ที่จะมาลงตลาดได้ หัวหินวันนี้บอกว่ามีผู้คนพลุกพล่านรวมถึงหลาย ๆ อย่างที่ค่อนข้างจะน่ากลัวโดยเฉพาะก็บอกว่า ในเรื่องของการเติบโตของเมืองในเส้นทางของการท่องเที่ยว วันนี้หัวหินเองก็ยังมีเส้นทางของการรถไฟ อย่างที่ผมบอกว่าสามารถที่จะเดินทางโดยรถไฟมาสะดวกสะดวกอย่างเช่นผมเมื่อกี้ลงมาปั๊บโอ้โห ก็เจอกับสิ่งดีๆ อากาศดีๆ แต่บอกว่าที่นี่ยังมีอะไรเรื่องมากมายนะครับ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็บอกว่าเกมกอล์ฟยังมีอะไรมากมายกว่านั้น เพราะว่าล่าสุดทางสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยก็เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกอล์ฟในรายการของเยาวชนระดับโลกสิงห์จูเนียร์หรือว่าสิงห์ไทยแลนด์จูเนียร์กอล์ฟแชมเปี้ยนชิพรายการนี้ก็มีนักกอล์ฟจากประเทศต่างๆ รวมถึงนักกอล์ฟประเทศไทยด้วยนะครับ แข่งขันมากถึง 13 ชาติด้วยกันจาก100 กว่าคน แต่ที่แน่ๆ นัดนี้ทำให้รู้ว่านักกอล์ฟเราก็มีฝีมือนะครับ คว้า 7 รางวัลจาก 12 รายการจาก 12 ถ้วย แต่ว่ามากกว่านั้นก็คืออยากให้รู้นะครับว่าในช่วงนี้เมื่อท่านเขาเรียกว่านิกฟราวโดหรือว่าท่านเซอร์นิกฟราวโดนะครับก็ถือว่าเป็นอดีตตำนานนักกอล์ฟของโลก กลับมาเมืองไทยแล้วก็มาร่วมกิจกรรมดีๆกับทางมาสเตอร์การ์ดเพื่อที่จะจัดคลินิกกอล์ฟให้กับผู้สนใจหรือว่าได้เรียนรู้ทักษะการเล่นกอล์ฟกันแบบจริงจัง นัดนี้เกิดขึ้นที่ไหนอะไรยังไง จัดให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเซอร์นิกฟราวโดเขาทำอะไร และรายการกอล์ฟสิงห์จูเนียร์ที่เป็นระดับ World หรือว่าชิงแชมป์โลกเขาแข่งแล้วเด็กๆมีความสุขระดับไหน
การแข่งขันกอล์ฟเยาวชนโลกสิงห์ไทยแลนด์จูเนียร์เวิลด์กอล์ฟแชมเปี้ยนชิพ 2015 ที่สนามกอล์ฟหลวงหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังจากจบการชิงชัย 4 วัน 72 หลุม ผลปรากฏว่าวันชัยหลวงนิติกุลในคลาส B ชายทำสกอร์รวมเข้ามาเท่ากับราโมสเนียกาดวัย 16 ปีจากเดนมาร์กในคลาส A ชาย ต้องมาดวลเพย์ออฟหาแชมป์ถ้วยใหญ่ overall 4 วัน 72 หลุม โดยการเล่นหลุม 18 พาร์ 4 ในการเพลย์ออฟวันชัยหลวงนิติกุลเซฟพาร์ได้สำเร็จ ส่วนในกาดเสียโบกี้ทำให้วันชัยคว้าแชมป์ overall ไปครอง สรุปในปีนี้เด็กไทยได้ทั้งหมด 7 แชมป์ได้แก่แชมป์ overall 4 วัน ก็คือวันชัยหลวงนิติกุล แชมป์ overall 3 วัน สุทธินีงามขำ แชมป์คลาส B ชาย ชนเจริญบารมีธนเศรษฐ์แชมป์คลาส C ชาย เดชาวัฒน์เพชรประยูน แชมป์คลาส C หญิง อัญมณีวงศ์อรุณ แชมป์คลาส D ชาย ปริชโกศลสสิธร และแชมป์คลาส D หญิงณัฐชนกตันวรรณรักษ์ มาสเตอร์การ์ดจัดงาน Mastercard Legend Academy กับเซอร์นิก ฟาวโด อดีตโปรกอล์ฟชาวสหราชอาณาจักร ที่เคยคว้าแชมป์กอล์ฟเมเจอร์ 6 สมัย แชมป์พีจีเอทัวร์ 9 สมัย และคว้าแชมป์ของยูโรเปียนทัวร์ถึง 30 สมัย ที่สนามกอล์ฟสมิธวิลมิลกอล์ฟคลับ กิจกรรมที่จัดขึ้นครั้งนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างมาสเตอร์การ์ดและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่ต่อยอดมาจากปี 2557 ในโครงการ 72 Hours Amazing Thailand Golf Paradise ที่ต้องการโปรโมทประเทศไทย ให้เป็นเมืองจุดหมายสำหรับกิจการกอล์ฟสุดสัปดาห์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้การเล่นกอล์ฟในเมืองไทยเป็นที่น่าจดจำมากยิ่งขึ้น สำหรับงาน Mastercard Legend Academy เป็นการเปิดคลินิกสอนนักกอล์ฟโดยเซอร์นิก ฟาวโด เพื่ออบรมวิธีการเล่นกอล์ฟอย่างมืออาชีพ สอนในเรื่องของการจัดท่าให้ถูกต้อง การพัตต์ลูกกอล์ฟให้ลงหลุม การตีระเบิดทรายเป็นต้น ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมจะได้ร่วมเล่นหลุมพาร์ 3กับเซอร์นิก ฟาวโดอีกด้วย
แต่ผมบอกว่ามันน่าเสียดายนะครับกับรายการสิงห์เยาวชนโลกครั้งนี้ที่หัวหินที่อัฟกานิสถานเองก็ไม่สามารถที่จะมาร่วมแข่งขันได้ทั้งที่เขาบอกว่าตามข่าวคือได้รับรู้มาก็คือว่าอัฟกานิสถานเองก็ได้ส่งเด็กเข้ามาร่วมแข่งขันด้วยเช่นเดียวกันแต่ไม่ผ่านกระบวนการของตม.แค่นั้นเองเพราะว่าหลายอย่างในเรื่องของเอกสารทำให้ไม่สามารถหลุดเข้ามาอยู่ในแผ่นดินนี้ได้ก็หลังจากนี้นะก็ต้องไปดูกันนะครับว่าเด็กๆเหล่านี้ที่มีการรับรองจากสมาคมแห่งประเทศไทยที่เป็นหน่วยงานของรัฐอย่างชัดเจนรวมถึงมีการรับรองเป็นหนังสืออย่างชัดเจนเรื่องบางเรื่องที่มันอาจจะอารุ่มอร่วยกันได้เพราะว่าพวกเขาไม่ใช่ฆาตกรข้ามชาติหรือว่าเป็นอะไรที่เลวร้ายเขาเป็นนักกีฬาผมเชื่อว่าในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่สามารถที่จะ ไม่สามารถดีกว่าไม่สามารถที่จะไปแก้ไขได้อะไรได้ว่าในเมื่อเอกสารผิดอะไรผิดหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วทำให้พวกเขาไม่สามารถแข่งขันเป็นเกมกีฬาที่ชีวิตจิตใจของพวกเขาชอบได้ผมว่ามันค่อนข้างจะเลวร้ายเพราะว่าเท่าที่รู้มาเรื่องบางเรื่องในโลกใบนี้เรื่องบางเรื่องในสังคมของประเทศไทยเราสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เพราะพวกเขาผมบอกว่าเป็นนักกีฬาแค่ตัวเล็กๆเป็นเยาวชนก็นั้นนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจกับทางทีมอัฟกานิสถานด้วยนะครับที่ไม่สามารถ ทะลุเข้ามาได้แต่ที่แน่ๆก็บอกว่าในการ ที่ได้ร่วมเรียนรู้การเล่นกอล์ฟกับนิกฟาวโดซึ่งนิกฟาวโดเองถือว่าเป็นท่านเซอร์นิกฟาวโดอดีตก็ถือว่าเป็นนักกอล์ฟผู้ยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับเพราะว่าคว้าแชมป์ในแมตช์ของเขาเรียกว่าเมเจอร์มากถึง6 รายการ 6 สมัยในขณะเดียวกันคว้าแชมป์ในยูโรเปียนทัวร์มากถึง10 รายการด้วยกันเพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาครั้งนี้ในการกลับมาครั้งนี้ของเมืองไทยทำให้โลกได้รู้ว่านิกฟาวโดเองวันนี้ในวัยที่เขาพอที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับ วงการกอล์ฟได้เมื่อร่วมกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยร่วมกับมาสเตอร์การ์ดร่วมถึงทำหลายๆอย่างเขาเชื่อว่า กอล์ฟในเอเชียจะสามารถพัฒนาสู่ความเป็นเลิศได้มากยิ่งขึ้น ดูจากที่เขาพูดนะครับว่าวันนี้ต้องจับตาดูว่าทั้งธงชัยใจดีทั้งอาร์มกิเรตวันนี้ไปสู่ยุคไหน ไปสู่ยูโรเปียนทัวร์แล้วก็มีโอกาสเล่นในรายการเมเจอร์สำคัญสำคัญซะด้วย และนี่คือเรื่องราวของรายการ The Golf Club ผมบอกว่าในช่วงสุดท้ายของรายการเรามีดีกว่านี้ว่าท่านขุนจะพาไปไหน ที่แน่ๆไม่อยู่เมืองไทยแน่นอน เราจะไปทัวร์ต่างประเทศกัน